สวัสดีค่ะ พบกับอาจินเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนไต้หวันเกี่ยวกับสถานที่กันนะคะ เราไปกันเลยค่ะ คำแรกเลยนะคะ กงเหวียน สวนสาธารณะ เมี่ยว วัด กงซือบริษัท กงฉาง โรงงาน ตี้จื่อ ที่อยู่ ตี้หมิง ชื่อสถานที่ ฟ่านเตี้ยน โรงแรม เฉเซี่ยว โรงเรียน ผีเจียวเตี้ยน ร้านเบียร์ อิงเลี่ยวเตี้ยน ร้านน้ำ ซื่อฉาง ตลาด เย่ซื่อ ตลาดกลางคืน สุดท้ายค่ะ ต้องอู้เหวียน สวนสัตว์ บ๊ายบายค่ะ